เจอกันใหม่โอกาสหน้า ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้จบแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศต้นท้ายเลยตอนจบเลยนะครับโอ้โหคนเยอะมากนะครับ วันนี้น้อง เพลงเข้าไปแล้วนะครับ น้องไมค์ก็เข้าไปแล้ว โอ้คนเยอะมากๆเป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับโอ้โหคนแบบสุดสุดจริง มาแบบเยอะไปแน่นไปหมดเลยครับ นี่นะบรรยากาศนะครับ นี่ก็ตอนจบแล้วนะครับเนี่ยคนกำลังกลับนะฮะ โอ้ สุดๆ ตรงนี้เป็นแบบว่า คนพม่าเยอะนะ เห็นคนพม่าเข้ามาดูเยอะมากเลยนะครับ เยอะเยอะเลยฮะ เหมือนเขาได้มาสนุกกันนะครับโอ้โหแดนหน้าเวทีนี่เต็มไปหมดเลย นะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นเอกชัย66นะฮะแถวบางบอนนะตลาดบางบอนนะครับ เยอะมากๆ ก็วันนี้แสงทองฟินแลนด์เล่นที่เอกชัย66พรุ่งนี้ไม่รู้ไปไหนจำไม่ได้แล้วนะครับ ต้องไปดูตาราง เดี๋ยว ก็แสงทองฟินแลนด์น่าจะมีวันที่ผมไปถ่ายอีกวันหนึ่งนะจะเป็น วันที่30เดี๋ยวดูตารางนะฮะหน้า30เนี่ยที่นวนครนะครับ เฮ้ยเขามีรถห้องน้ำบริการด้วยนะครับแจ๋วเลย นู่นฮะมีรถห้องน้ำบริการด้วย อย่างนี้ดิ มีรถห้องน้ำบริการนะครับ30เนี่ยจะอยู่ที่นวนครนะ นวนครเอ็กซ์โปปตท.นวนครซึ่ง เดี๋ยวดูตารางก่อนนะครับว่าไปได้ไหมนะครับจะพยายามไปถ่ายให้ชมนะครับ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศช่วงท้ายให้ชมเลยนะโอ้โหไปดูคนกำลังเดินทางกลับนะครับ อ๋อนั่นไปถ่ายแมรี่
ยายถ่ายรูปแน่
ยายก็จะถ่ายแมรี่อยู่นู่น วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะหลายที่ก็มีคอนเสิร์ตนะครับ โอ้ทุกที่เลยเยอะ นะก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเก็บบรรยากาศให้ชมนะฮะก็เดี๋ยวจะรีบอัปโหลดคลิปนะครับ